ไปเยอะแล้วนะกับความอลังการนะครับ เบื้องหลังล่ะพัตโตรับหน้าที่เก็บภาพนี้ไปฝากคุณผู้ชมเองครับ ไปดูเลยดีกว่าฮะเพราะเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยข้างหลังกำลังซ้อมกันอย่างสนุกสนานเลย ตามมา เริ่มที่ในห้องพักนักร้องจาก สาม เวทีเรียลิตี้อย่าง The Star เอ เอฟ และ เค พี เอ็น ครับ ที่แท็กทีมกันมาร่วมแรงร่วมใจเตรียมตัวกันตั้งแต่หัววันครับ แถมแต่ละคนนี่ก็ฟิตกันแบบสุดๆเลย
วันนี้ก็เป็นโชว์พิเศษนะครับก็จะได้จะได้ฟังเพลงของของไม่บอกเลยว่าเพลงอะไร
ค่ะ
บอกได้เลยเหรอ
บอกเลยพี่บอกเลย
เพลงหนึ่งในพันล้านครับ
ปกติน้องกันร้องคนเดียว แต่นี่สี่คนรวมพลังกัน
อ่า คูณสี่อ่ะ
ช่วยดูแต่ละคนด้วย
โอ้ ขอโทษนะครับ
หมายถึงความไม่เต็ม
<laughs> อะไรพี่
เดี๋ยวตาไม่เท่ากันอย่าพูด
<laughs> เขาว่ากันว่าตาจะไม่เท่ากันพี่สานี่ครับผมโดนไล่กลับมาพี่
มันเป็นเรื่องจริงค่ะที่ผู้หญิงคนนี้แต่งแต่งหน้านานมากแต่งก่อนดิฉันค่ะดิฉันเข้าไปลองชุดนู่นนี่ออกมานางยังแต่งอยู่เลย
โชว์วันนี้เนี่ยตื่นเต้นอะไรยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากจำท่าท่ายากมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเต้นไม่เหมือนแดนเซอร์ให้คิดไปเลยว่าเราเต้นถูกแดนเซอร์เต้นผิด
แดนเซอร์เต้นผิด
ถูกต้อง
ซ้อมไม่ดี
ต้องต้องคิดแบบนี้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมรู้ว่าคุณไม่ได้มาคนเดียวหรอก เดี๋ยวต้องตามมาแน่ๆคุณโบวี่อะครับ
อ๋อ ใช่ใช่เขาเชิญรางวัลครับ
อ่าจริงเหรอเขาไม่ใช่หรอแล้วคุณนัดกันมาหรือเปล่า
ไม่นานไม่นานครับ นายเอ็นนัดมาครับ
และอีกหนึ่งโชว์ที่เซอร์ไพรส์คนดูแบบสุดๆก็คือโชว์เมเล่เพลงแห่งปีครับผ่านเสียงและลีลาจัดจ้านของพี่เบนชลาทิศนี่แหละครับ งานนี้ไม่ใช่แค่ทีมโชว์ที่ทุ่มสุดตัวนะครับเพราะสองพิธีกรในงานอย่างพี่เอกและพี่นุ้ยก็เต็มที่เกินร้อยกับงานไม่แพ้กันครับโดยเฉพาะพี่นุ้ยที่รีบเออเออไม่ใช่ฮะหมายถึงว่าทุ่มเทมากขนาดต้องหิ้วกระเป๋าขณะซ้อมคิวไปด้วยเลยครับ
ก็กลัวทุบกระจกรถ เข้าใจไหมก็เลยต้องหยิบมาติดตัว
ใบนั้นแล้วแล้วแล้วใบนั้นอยู่ไหนใบนั้นอยู่ไหนใบที่อยู่ในรถอยู่ไหน
อ๋อ อยู่โรงพักเป็นของกลางอยู่
ดูสคริปต์นิดนึงพี่อุ้ยหนามากเลย
อืม
ก็ไม่ค่อยหนานะคะร้อยกว่าหน้าเท่านั้นเอง
ไม่ไหน
นี่นิยายหรือสคริปต์ครับ
<laughs> สคริปต์เพราะว่าวันนี้ถือได้ว่าเป็นการประกาศผลรางวัลที่คนในวงการบันเทิงเนี่ยภาคภูมิใจแล้วก็รอคอย
ด้านในว่าพร้อมแล้วนะครับแต่ด้านนอกนี้เรียกว่าพร้อมยิ่งกว่าครับเพราะแต่ละฝ่ายเตรียมพร้อมรอต้อนรับคนบันเทิงมาร่วมลุ้นรางวัลทรงเกียรตินี้โดยเฉพาะคนกลุ่มนี้แหละฮะ สวัสดีแฟนคลับกันเลยดีกว่าสวัสดีครับ และหลังจากนี้อีกแค่ไม่กี่นาทีนะครับ พรมม่วงตรงนี้จะคลาครั่งและเต็มไปด้วยเหล่าดาราศิลปินที่จะมาเดินตรงนี้ กันใกล้ชิดกับเหล่าศิลปินและเหล่าแฟนคลับมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนี้ยังไม่เต็มนะฮะเปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันพรุ่งนี้แบบจัดเต็มกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด สองพันสิบสาม ครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max V-Cross ใหม่